วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้เราก็ทำการเดินไฟนะคะ นี่สายไฟนะคะ จะมีสีดำ สีส้ม สีเขียวนะคะ สายไฟ 3 สีนะคะ 3 เส้น นี่นะคะ เป็นการเดินไฟค่ะ ได้ถึงเวลาการเดินไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มใส่หลอด ใส่ปลั๊กกันนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นตู้ไฟจะไว้ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ ไว้คอยติดตามดูตอนต่อไปแล้วกันนะคะ ว่าจะออกมาสวยกันขนาดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ